สวัสดี เย่ เย่ <coughs> โอ้ย โอ้ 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 เอ้ย แต่การใจมีใจเอง เฮ็ดเพลงและเฮ็ดไป อ้อ ถึงตอนนี้บ่มีไผใส่ ยังเชื่อมั่นในหัวใจตัวเอง ศรัทธาในเสียงของเสียงเพลง เกิดขึ้นเธอเลอบรรเลง อย่าไปข่มคำใคร เจ้านั้นนั้นเสียใจตัวเอง การใจยังมีใจเอง เฮ็ดเพลงและเฮ็ดไป อ้อ ถึงตอนนี้บ่มีไผสนใจ ยังเชื่อมั่นในหัวใจตัวเอง ศรัทธาและเสียงของเสียงเพลง เกิดขึ้นที่เลอบรรเลง อย่าไปข่มคำใคร เจ้านั้นนั้นในหัวใจตัวเอง แรงเหมือนที่ความมันต้องเป็น เตือนทานและเสียงของบรรเลง อย่าไปข่มคำใคร เจ้านั้นนั้นในหัวใจตัวเอง การเจอเราดามันก็ว่ามันมโนน มันจะคงบ่เขาฮี มันจะไม่กระเสริมสวน บ่มักหาบุ จะมาเขาจะมาสวน หูตัวเองมาบ่ดี มันจึงเว้นกวางเวสเตนสไตล์ คนในฟังเพลงบ่จะคิดสไตล์ ในมันมักเฟซอยู่ก็จะเข้าไป นี่นะผู้กันตัวคอดตัวบายบาย อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ ได้สิลม อย่าซีเรียส นี่มันน้ำลายโตมันกินบ่เข้าเฮียน โตมันเน้นบ่เข้าใจ แล้วมันก็หัวเฮีย เอ STA STA เทเวนซี เย แนมในอิสุลินในเมนีอา เทนี่ผมบ่มีคิว อยู่สลิง อยู่จะวิ่ง ในคืองูคือแต่เบีย โจละเริ่มบ่ได้ดีคือไผ ตอนอัดเพลงบ่ได้มีฮอดไมค์ มื้อนี้คือเพียงส่งสีส่งสาย ที่กูมาหัวใจกูว่า โอ้ย สุดแสนทรมาน เดินก็เร็มตา ฝันนี้จะลืม